สวัสดีค่ะ หมอชื่อ อภิรดี ศรีวิจิตรกมลนะคะ เป็นอาจารย์ต่อมไร้ท่ออยู่ที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะ กินคลีนก็คืออาหารสุขภาพนะคะ ก็คือเราเลือกกินข้าวแป้งเนื้อสัตว์ไขมันให้เพียงพอเหมาะสมกับแต่ละคนไป ส่วน ไอ เอฟ หรือ Intermittent Fast เนี่ยคือจะอดอาหารเป็นช่วงๆ ช่วงที่อดอาหารเนี่ยร่างกายก็จะใช้ไขมันที่อยู่ในร่างกายเราไป เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ เอ่อ น้ำหนักเราลดได้ อีกแบบหนึ่งก็คือ คีโต ใช่ไหมคะ ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ตอนนี้ Ketogenic Diet นะคะ ก็คือกินแป้งให้น้อยมากๆ คนไข้เบาหวานเนี่ย ถ้าจะเลือกการใช้อาหารแบบไหนที่ดีเนี่ย ต้องดูว่าเราใช้ยาอะไรด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราใช้ยาในกลุ่มที่จะทำให้มีปัญหาเรื่องน้ำตาลในเลือดต่ำได้ อย่างเช่นยาในกลุ่มที่เราเรียกว่าซัลโฟนิลยูเรีย ที่ต้องกินก่อนอาหาร หรือว่าถ้าต้องฉีดอินซูลินวันละหลายๆครั้งเนี่ย การที่เราทำ ไอ เอฟ หรือการทำ Ketogenic Diet เนี่ย มันจะมีช่วงที่เราไม่ได้กินอาหารหรือกินแป้งน้อยมาก แต่เราได้ยาสองกลุ่มนี้ไปเนี่ย อาจจะเกิดปัญหาน้ำตาลในเลือดต่ำได้ ควรไปเลือกการกินอาหารแบบคลีนจะดีกว่า ถึงเราเลือกอาหารแบบไหนก็ตาม แล้วเรา กินปริมาณที่เยอะ น้ำหนักก็ไม่ลดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พลังงานต่อวันก็มีความสำคัญค่ะ เนื่องในปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะคะ ก็ขอให้คนไข้เบาหวานทุกคนผ่านปีใหม่ไปได้อย่างราบรื่นนะคะ กินอาหารให้ถูกสุขลักษณะ เลือกกลุ่มแป้ง กลุ่มน้ำตาลให้น้อยลง จะได้สามารถร่วม งานปีใหม่กับคนอื่นเขาได้ และหลังปีใหม่ก็ระดับน้ำตาลไม่ขึ้นมากจนถูกคุณหมอดุนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในปีใหม่ปีนี้ค่ะ